สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และเพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านคะ ในช่วงที่ดาวพุธย้าย ท่านจะดวงดีด้านใด และในวันเดียวกัน ดาวพฤหัสจะเดินหน้า เมื่อดาวมงคลสองดวงย้ายและเดินหน้าในวันเดียวกัน จะผลักดันและหนุนนำสิ่งดีๆด้านใดอะไรมาให้กับท่านบ้าง มารับฟังกันเลยนะคะ ดาวพุธจะย้ายในวันที่ เก้า มกราคม ไปจนถึง ยี่สิบเก้า มกราคม ปี หกเจ็ด และในวันเดียวกันค่ะ เก้า มกราคมเช่นเดียวกัน ดาวพฤหัสก็จะเดินหน้าไปจนถึง สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีกรกฎ เก้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม ท่านจะมีความรู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจมากขึ้น ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาจะได้รับการแก้ไข บางปัญหาจะจบลงด้วยระยะเวลาที่เกิดขึ้นมานาน และจะจบลงด้วยตัวของมันเอง ท่านไม่ต้องทำอะไรค่ะ ปัญหาจะจบลงด้วยตัวของท่านของมันเอง และงานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ท่านก็จะทำสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้นะคะ นับว่าเป็นช่วงที่การงานราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นค่ะ ส่งผลให้หลายๆอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะท่านจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขในการทำงานมากขึ้น ไม่ค่อยจะอึดอัดลำบากใจเหมือนช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และหากติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆนะคะ ท่านก็จะแก้ไขได้ ช่วงนี้สติปัญญาเปิดความคิดลื่นไหล แก้ไขกับปัญหาต่างๆได้เก่ง และแก้ไขได้ไวกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วย เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์คนเมตตานิยมชมชอบนะคะ และที่สำคัญศัตรูจะหันมาเป็นมิตรในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสบายอกสบายใจมากขึ้นกับสำหรับบางคนที่ที่ผ่านมาไม่ค่อยจะชอบหน้าท่านมากนักนะคะ ช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดใครเขาก็รักและเมตตา การติดต่อต่างๆก็ถือว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อน และช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีขึ้น ที่ผ่านมาท่านโดนจ้องจับผิด ขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ค่อยจะได้ต้องลงมือทำเองนะคะ เรียกได้ว่าต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักถึงเขาจะช่วยเขาก็ช่วยท่านได้ไม่เต็มที่ เพราะเขาเองก็มีภาระหน้าที่ส่วนตัวเรื่องของเขาเช่นเดียวกัน หรือหากเป็นเพื่อนร่วมงาน งานเขาก็ยุ่งเช่นเดียวกัน ไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้เต็มที่ แต่ในช่วงนี้คนช่วยเหลือดีและคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่าน เขาก็ช่วยท่านได้เต็มที่ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครเขาก็พร้อมที่จะช่วย แต่ก็มีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะ ชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้ท่านหัวร้อน หงุดหงิดง่าย เรียกได้ว่าพร้อมที่จะปะทะอยู่ตลอดเวลามีอะไรมากระตุ้นนิดหน่อยนี่โอ้โหขึ้นทันที นั่นก็เป็นเพราะว่าคนรอบข้างบางคนจะยังคงคอยสร้างปัญหานะคะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิด เช่นท่านสั่งอีกอย่างทำอีกอย่าง คนบางคนทำ ทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้า หรือว่ามีคนนินทา มีคนแทงข้างหลัง พูดถึงท่านในมุมที่ไม่ค่อยจะดี หรือบางครั้งขับรถอยู่ดีๆ ก็มีคนตัดหน้ากระทันหัน ฉะนั้นในเมื่อเรารู้ดวงล่วงหน้า เราก็ไม่ต้องเดินตามดวง ท่านจะต้องมีสติและใจเย็นๆนะคะ จะพูดคุยอะไรออกไปคิดก่อนพูดเสมอ ให้พูดให้ละเอียดชัดเจน หากจะต้องสั่งการสั่งงานใคร มีเหตุมีผล อย่าพูดขณะท่านหงุดหงิด หรือว่าหัวร้อน ความวุ่นวายจะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อารมณ์ของชาวราศีกรกฎนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวค่ะ หลังจากวันที่ เก้า มกราคมขออนุญาตพูดถึงเรื่องดาวพฤหัสนิดนึงนะคะ หลังจากวันที่ เก้า มกราคมไปจนถึง สามสิบ เมษายนค่ะ ดาวพฤหัสเดินหน้า ท่านจะมีโชคลาภด้านการงาน มีข่าวดีๆเกิดขึ้น หากท่านอยากจะทำงานไหน โปรเจกต์ไหน ท่านจะได้ลงมือทำ หรือหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ท่านก็จะมีจังหวะและโอกาสได้ลงมือทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่งงนะคะที่คลิปเดียวพูดถึงดาวสองดวง เพราะว่าอยากให้ท่านนั้น รู้ทิศทางดวงยาวๆ เผื่อว่าท่านกำลังซุ่มทำโปรเจกต์อะไรอยู่ หรือว่าซุ่มปั้นงานอะไรอยู่ หากพบเจอกับอุปสรรคและปัญหา ท่านจะได้ไม่ถอดใจง่ายๆนั่นเองค่ะ เพราะว่า เพราะว่าไม่ว่างานอะไรก็ตามที่ท่านทำในช่วงนี้ และหวังผลกับสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นะคะ หวังความเจริญก้าวหน้า หวังชื่อเสียงหรือว่าหวังทรัพย์สินเงินทอง ถ้าท่านเต็มที่กับสิ่งที่ท่านทำอยู่ ท่านจะทำสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมผลักดัน หรือว่า support หนุนหลัง ที่สำคัญโอกาสใหม่ๆจะเข้ามา ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาส จะมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ท่านได้รับผิดชอบ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ พยายามอย่ามีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไปตามน้ำจะดีที่สุดค่ะ เก้า มกราคมถึง สามสิบ เมษายน เหมาะแก่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ และหากท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำคัญ หรือโปรเจกต์ใดๆก็ตาม โดยเฉพาะเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญต่อหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ท่านทำอยู่ จงมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ไปเลยค่ะ เพราะว่างานจะให้โชคให้ลาภให้ความเจริญก้าวหน้า ให้ชื่อเสียงให้ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้น ฉะนั้นมีฝีมือเท่าไหร่ใช้ให้เต็มที่นะคะ พยายามอย่าบ่นอย่าเถียงให้ไปตามน้ำให้ทำตามผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะชอบหรือไม่ชอบกัดฟันทนทำกัดฟันทนทำไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ผลงานของท่านโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่เองก็หันมาเมตตาและช่วยเหลือเหนื่อยมากแต่ว่าท่านจะดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ท่านไม่ถนัดและคุ้นชินมากนักแต่ว่าท่านจะทำได้ดีและทำได้สำเร็จในที่สุดนะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะอะไรก็ตามที่ท่านทุ่มเทผลงานของท่านจะโดดเด่นคนจะชื่นชมท่านและจับจ้องท่าน และเช่นเดียวกัน เก้าถึงยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ ระมัดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างนะคะให้ละเอียดรอบคอบรัดกุมอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นทุกๆเรื่องมีดวงได้แก้ไขงานที่ทำเสร็จไปแล้วและท่านขี้หลงขี้ลืมระวังงานหลุดตกหล่นระวังลืมส่งงานและช่วงนี้ท่านจะเดินทางระยะสั้นๆค่อนข้างที่จะบ่อยคนรอบข้างทั้งที่บ้านและที่ทำงานมักจะทำให้ท่านอึดอัดหงุดหงิดโมโหนะคะช่วงนี้จะมีคนที่ท่านรู้จักบางคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่านเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือนะคะไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องช่วยทุกเรื่องเพราะว่าด้านการเงินแล้วภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้ยังคงสูงมีดวงคนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบายกระทันหันตัวท่านเองจะทำอะไรก็อย่าใจร้อนวู่วามระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวบางครั้งไม่น่าจะเจ็บก็เจ็บเดินชนประตูเดินชนโต๊ะลื่นสะดุดหกล้มฉะนั้นระมัดระวังนะคะข้อดีค่ะช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นได้ในสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้หรือหากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามสุดท้ายแล้วท่านจะได้ซื้อมีดวงได้สิ่งของถูกใจค่ะมีคนบางคนช่วยท่านแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ระวังทะเลาะกับคนในครอบครัวนะคะอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นโดยภาพรวมค่ะในช่วงวันที่ เก้าถึงยี่สิบเก้า มกราคมท่านงานยุ่งงานเยอะหน่วยเหนื่อยจนแทบไม่มีเวลา ส่วนตัวมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนคนรอบข้างก็มักจะทำให้ท่านหงุดหงิดหัวร้อนทั้งคนที่บ้านและที่ทำงานยังไงก็ใจเย็นๆนะคะอย่าได้ประมาทคนในที่ทำงานหรือว่าศัตรูก็พอหากได้ยินคำที่ไม่ดีมากระทบกระเทือนจิตใจบ้างหรือว่ามีคนพูดจายั่วยุอารมณ์นะคะอย่าได้ถือสาหาความแค่คำพูดไม่สามารถทำให้เงินในบัญชีของท่านนั้นเพิ่มขึ้นมาได้หรือแค่คำพูดของคนที่ไม่ดีไม่สามารถทำให้งานของท่านเจริญก้าวหน้าได้ฉะนั้นใจเย็นๆไม่ต้องไปสุงสิงไม่ต้องไปสนใจแต่ห้ามประมาทเขาก็พอ ห้ามทะเลาะไม่ว่าจะกับใครก็ตามโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าที่บ้านระมัดระวังเอกสารตกหล่นนะคะให้ท่านเช็คดีๆก่อนยื่นเรื่องยื่นเอกสารหรือว่าส่งงานที่เกี่ยวกับเอกสารคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะชาวราศีกรกฎจะเน้นที่การงานก็เพราะว่าการงานนั้นงานคือเงินนั่นเองค่ะและสิ่งที่บอกมาท่านจะได้สัมผัสแน่นอนนะคะจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยเพราะว่านี่เป็นดวงรวมนั่นเองนะคะแต่ว่าให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะส่วนทางด้านของการเงินช่วง เก้าถึงยี่สิบเก้า มกราคมภาระค่าใช้จ่ายของท่านค่อนข้างที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะแต่ว่าท่านจะหมุนเงินได้ไม่ต้องวิตกกังวลใจท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอหากการเงินติดขัดมีปัญหานะคะข้าขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นว่ามีอุปสรรคใดๆเข้ามาก็ขอให้ท่านนั้น แก้ไขกับอุปสรรคต่างๆนานาได้ในพริบตานะคะขอให้ทุกท่านนั้นเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ